ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 1310 แม่ทัพโลหิตสื่อสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ทั้งสามพร้อมหน้า เป็นเซียนตั้งแต่อายุยังไม่ถึง100 ปี เรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะที่ฟ้าประทานมาเลย แต่กลับโดนคนกล่าวว่าเป็นกบในกะลาเสวี่ยเฉิงโกรธจนขนหัวลุก และเหนือหัวของเขาก็มีเปลวเพลิงพุ่งออกมา เสวี่ยเฉิงประสานมือทั้งสองข้าง กระบี่เซียนสีครามที่ลอยอยู่เหนือหัวของเขาก็สั่นไหวรุนแรง มันก่อให้เกิดปราณกระบี่มากมายนับพันปรากฏขึ้น ทว่าชิวหลันซานกลับห้ามเขาเอาไว้ เขากล่าว เจ้าไม่ใช่คู่มือของเขา ถอยออกไปก่อน ท่านประมุขข้าไม่ยอม ดวงตาของเสวี่ยเฉิงมีเส้นเลือดปรากฏขึ้น และไม่ยอมที่จะเก็บกระบี่กลับไป ร่างกายของชิวหลันซานมีพลังที่ไร้รูปร่างพุ่งออกมา และผูกมัดร่างของเสวี่ยเฉิงเอาไว้อย่างแน่นหนา จากนั้นเขาก็จ้องมองไปทางจางเฉินอย่างเคร่งขรึมแล้วกล่าวว่า ก่อนหน้านี้คำที่เจ้ากล่าวมานั้นถูกต้องเป็นอย่างมาก จะกล่าวอะไรก็ไม่ควรที่จะกล่าวอย่างไร้สาระเจ้าน่าจะรู้ว่าคำว่ากบในกะลา มีผลต่อชื่อเสียงของเซียนคนหนึ่งมากขนาดไหน เสวี่ยเฉิงไม่ยอมข้าก็ไม่ยอมเช่นกัน เจ้าว่าเจ้าสามารถใช้ชีวิตของจู้จิงอี เอาไปแลกเปลี่ยนเป็นของสำคัญยิ่งกว่าได้ ของสำคัญยิ่งกว่าที่เจ้าว่านั้นคืออะไร จางลั่วเฉินกล่าว ข้าไม่อาจบอกได้ ชิวหลันซานไม่ได้เป็นคนที่มีสภาพจิตใจลึกซึ้ง เมื่อได้ยินที่จางลั่วเฉินกล่าวมาแล้ว เขาก็โกรธเป็นอย่างมาก เป็นแค่ผู้น้อยคนหนึ่งกลับไม่ไว้หน้าเขาเลยแม้แต่น้อย ไม่ว่าเจ้าจะเข้าไปเป็นฝ่ายเดียวกับเผ่าโลหิตมตะหรือไม่ แต่ในเมื่อเจ้าขวางพวกข้าไม่ให้ฆ่าจูจิงอี เจ้าก็ต้องกลายเป็นศัตรูต่อเผ่ามนุษย์ทั้งหมด ชิวหลันซานไม่เกรงใจต่อไป เขายื่นนิ้วมือออกมาสองนิ้วและสร้างเคล็ดกระบี่ขึ้นมา สำนึกกระบี่ที่แข็งแกร่งก่อตัวขึ้นทั้งเหนือใต้ออกและตก มันกลายเป็นกำแพงกระบี่ขังจางเฉินเอาไว้ จนทำให้เขาไม่สามารถจะหลบหนีออกไปได้ จางลั่วเฉินพยักหน้าเบาๆเขากล่าว ความรู้และความเข้าใจในสายกระบี่ไม่เลวเลย กลับสามารถฝึกกระบี่ที่ 4ได้ถึงขั้นสูงสุดแล้ว กระบี่ที่ 4 แสดงให้เห็นถึงทิศทั้ง 4 ในโลก ด้วยความรู้และความเข้าใจในสายกระบี่ของจางลั่วเฉิน เขาแค่มองแวบเดียวก็สามารถมองออกถึงระดับสายกระบี่ของชิวหลันซานได้แล้ว ตุ้ม นิ้วมือของชิวหลันซานมีปราณกระบี่ขนาดเท่าเม็ดข้าวมากมายกำลังหมุนตัวอย่างรวดเร็ว มันกลายเป็นแสงเซียนสี่ทิศ จากนั้นก็กลายเป็นปราณเซียนมากมายโจมตีไปที่หน้าผากของจางลั่วเฉินอย่างต่อเนื่อง นี่คือการสังหารที่ต้องการจะปิดชีพของจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินขมวดคิ้วหนักขึ้นไปอีกชายคนนี้ไม่ตรวจสอบให้ชัดเจนว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร และมีความจริงเท็จเพียงใด เขาก็จะฆ่าเขาให้ตายแล้ว การกระทำเช่นนี้ทำให้จิตใจห่อเหี่ยวได้จริงๆ เจ้ากล้าเหรอ ฝ่ามือของชิงม่อทั้งสองข้างผลักออกไปด้านหน้าพร้อมกัน ระหว่างกลางของฝ่ามือทั้งสองมีแสงสีเงินแสบตาเปล่งประกายออกมา มีดทำอาหารเล่มหนึ่งกำลังหมุนตัวอย่างรวดเร็วจนก่อให้เกิดวังวนปราณมีดสีเงินขนาดใหญ่ขึ้นมา ตุ้ม ปราณกระบี่โจมตีเข้าไปที่ใจกลางของวังวนสีเงินจนเกิดการปะทะที่รุนแรงขึ้น จากนั้นทั้งสองคนก็ได้ถอยหลังไปทั้งคู่ มันก่อให้เกิดระยะห่างขึ้นไปอีกระยะหนึ่ง เซียนเผ่ามนุษย์คนอื่นๆต่างก็ถูกโจมตีด้วยปราณมีดและปราณกระบี่จนทำให้พวกเขาทั้งหลายต่างพากันล่าถอยออกไป ชิวหลันซานเผยสีหน้าไม่ค่อยอยากจะเชื่อออกมา เขาคิดไม่ถึงว่าไม่นานที่มีท่าทางอ่อนแอคนนี้จะสามารถต้านทานกระบี่ดัชนีที่เขาโจมตีออกไปด้วยพลังทั้งหมดได้ จอมยุทธเผ่ามนุษย์คนอื่นๆตกใจยิ่งขึ้นไปอีก เป็นเพียงแม่นางตัวเล็กๆคนหนึ่งเท่านั้นแต่สามารถสู้กับชิวหลันซานได้อย่างสูสีเช่นนี้ และชายลึกลับที่เป็นนายคนนั้นพลังของเขาคงจะแข็งแกร่งมากกว่านี้อย่างแน่นอน มีหน้าล่ะที่ได้กล้าจะบอกว่าเสวี่ยเฉิงเป็นกบในกะลาที่แท้เขาก็มีความมั่นใจมากนี่เอง ชายลึกลับคนนั้นมาจากที่ไหนกันแน่นะก่อนหน้านี้ทำไมถึงไม่รู้เลยว่าในโลกคุณหลุนมีบุคคลเช่นนี้อยู่ เสียงวิจารณ์ดังขึ้นไม่หยุดชิวหลันซานรู้สึกเสียหน้าอย่างรุนแรงเขายื่นมือออกไปคว้ากลางอากาศ แสงสีขาวสายหนึ่งพุ่งออกมาจากหน้าผากของเขา มันกลายเป็นกระบี่เซียนรูปร่างงูเล่มหนึ่ง ผู้นำของเมืองเฮคนนั้นเป็นศัตรูคู่อาฆาตของชิวหลันซานเมื่อมองเห็นกระบี่เซียนรูปงูที่อยู่ในมือของชิวหลันซานแล้วดวงตาของเขาก็เปล่งประกายน่ากลัวออกมาเขายิ้มแล้วกล่าวว่า กระบี่หมิงสือที่อยู่ในลำดับที่ 84 ของรายชื่ออาวุธเซียนพันธขละ ในที่สุดชิวหลันซานก็ต้องใช้พลังที่แท้จริงของตัวเองออกมา ชิงม่อไม่ยอมอ่อนแอนางโคจรปราณเซียนเข้าไปในมีดทำอาหารสีเงินไม่หยุดและเตรียมที่จะแสดงพลังดั้งเดิมที่อยู่ในมีดออกมา ในขณะนั้นเองจางลั่วเฉินก็ได้กลิ่นคาวเลือดจางๆดวงตาทั้งสองของเขาก็จ้องมองไปทางทิศเหนือ ทางเหนือของทะเลสาบหยวนหูมีหมอกโลหิตก่อตัวขึ้นมา ในหมอกโลหิตนั้นมีร่างมนุษย์ขนาดใหญ่กำลังวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ทุกๆก้าวที่เหยียบลงไปจะก่อให้เกิดเสียงดังสนั่นขึ้นจนทำให้แผ่นดินสั่นไหวอย่างรุนแรง ในที่สุดร่างเงามนุษย์ขนาดใหญ่ร่างนั้นก็พุ่งออกมาจากหมอกโลหิตเขายื่นกำปั้นเหล็กขนาดใหญ่เท่าอ่างน้ำออกมาก่อนจะโจมตีไปทางชิวหลันซาน รอยประทับหมัดพุ่งออกไปมันก่อให้เกิดหลุมที่รุนแรงพัดผ่านและมีเสียงหวีดหวิวดังขึ้น สีหน้าของชิวหลันซานเปลี่ยนไปเขารู้ว่ายอดฝีมือของเผ่าลืมตะมาถึงแล้วเขาจึงใช้พลังทั้งหมดกระตุ้นกระบี่หมิงเสือ และแสดงพลังพันอัคราวินาศทำลายก่อนจะฟันออกไป ตุ้ม ที่กำปั้นมีกฎสายเซียนมากมายมหาศาลรวมตัวอยู่ด้วยพลังที่แข็งแกร่งสามารถทำลายปราณกระบี่ไปได้ทั้งหมด หมัดปะทะกับกระบี่หมิงเสือเข้าอย่างจัง ชิวหลันซานรู้สึกเพียงแค่ว่ามีภูเขาโลหะขนาดใหญ่กระแทกเข้าไปที่ร่างของเขาจนทำให้ร่างของเขาก็ได้ถอยหลังไปอย่างไม่อาจจะควบคุมได้และตกลงไปบนผิวน้ำของทะเลสาบยนหูอวัยวะภายในของเขาเคลื่อนที่ไปจากเดิมและทำให้เขาเจ็บปวดอย่างรุนแรง เป็นพลังที่น่ากลัวมาก ชิวหลันซานคิด เซียนโลหิตร่างสูงสามจ้างคนหนึ่งยืนอยู่ริมทะเลสาบเขาสวมเกราะเอาไว้ ที่หลังมีปีกโลหิตขนาดใหญ่งอกออกมาจนทำให้รู้สึกเหมือนเป็นบุคคลที่สูงส่งคนหนึ่ง นั่นคือแม่ทัพโลหิตสื่อสวรรค์ของฝ่ายหมอเทียน เซียนโลหิตเมี่ยเฟิง เซียนเผ่ามนุษย์ทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณนั้นต่างก็จำเซียนโลหิตเมี่ยเฟิงได้ พวกเขาต่างคนต่างก็แสดงสีหน้าตกใจกลัวออกมา ต้องรู้ว่าความโหดเหี้ยมของเซียนโลหิตเมี่ยเฟิงนั้นเมื่อเทียบกับจู้จิงอีแล้วก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเลย มาได้เวลาพอดี ถือโอกาสนี้จัดการกับแม่ทัพโลหิตสื่อสวรรค์ทั้งสองคนทีเดียวไปเลย แม้แต่ชิวหลันซานจะกลัวพลังที่แข็งแกร่งของเซียนโลหิตเมี่ยเฟิงแต่ในบริเวณนั้นก็มีเซียนเผ่ามนุษย์อยู่หลายสิบคนเขาจึงไม่จำเป็นต้องกลัวเขา เซียนโลหิตเมี่ยเฟิงยืนอยู่อย่างสง่างามอยู่ที่ริมทะเลสาบร่างกายที่แข็งแกร่งของเขาเหมือนเป็นหอคอยโลหิตที่ไม่อาจจะล้มลงไปได้ เขายิ้มมุมปากและเผยสีหน้าเย้ยหยันออกมา ด้วยพลังของพวกเจ้าเหล่านี้งั้นเหรอ เมฆโลหิตอีกกลุ่มหนึ่งพุ่งเข้ามาจากที่ไกลจากนั้นมันก็เข้ามาลอยอยู่กลางอากาศเหนืออาณาเขตรอบๆของทะเลสาบหยวนหู แม่ทัพโลหิตสื่อสวรรค์ของฝ่ายฉีเทียนเซียนโลหิตคงเฉียนเขาสวมเกราะสีทองในมือถือหอกยาวสีทองเอาไว้พุ่งตัวออกมาจากหมอกโลหิต เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เซียนโลหิตคงเฉียนลงไปที่พื้นร่างกายของเขามีพลังสายเซียนแผ่กระจายออกมา จนทำให้ผู้อาวุโสทั้งสองของธนาคารเมืองอู่ที่อยู่ใกล้ๆกระเด็นออกไปทันที จากนั้นแม่ทัพโลหิตสื่อสวรรค์ของฝ่ายเฟิงเทียนเซียนโลหิตซื่อเจี้ยนก็เดินออกมาจากป่าเขามีแขนสี่ข้างและถือกระบี่เซียนเอาไว้ทั้งสี่ข้าง แม่ทัพโลหิตสื่อสวรรค์ทั้งสามมาเยือนโดยพร้อมเพรียงกันทุกๆคนได้ชื่อว่าโหดเหี้ยมเป็นอย่างมากพริบตาเดียวก็ทำให้บรรยากาศกลายเป็นตึงเครียดขึ้นมา ส่วนทางเสวี่ยเฉิงเมื่อได้เจอกับแม่ทัพโลหิตสื่อสวรรค์ที่อยู่ในสภาพที่พร้อมสมบูรณ์แล้ว เขาก็ตกใจจนหน้าซีดและหลบหนีเข้าไปอยู่ท่ามกลางเซียนคนอื่นๆแม้แต่ชิวหลันซานก็ยังไม่กล้าจะอวดดีเหมือนก่อนหน้านี้สีหน้าของพวกเขาเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึม เซียนโลหิตเมี่ยเฟิงไม่เห็นพวกเขาอยู่ในสายตา ดวงตาใหญ่โตของเขาจ้องมองไปทางจางลู่เฉินและชิงม่อ และกล่าวเสียงเย็นว่า ช่างเป็นศัตรูคู่อาฆาตที่ตัดการไม่ขาดจริงๆพวกเจ้าทั้งสองคนยังอยู่ดีมีสุขใช่ไหม จางลั่วเฉินยิ้มแล้วกล่าวว่า ก็ยังดีนะ ส่งตัวจู้จิงอีมา แล้วข้าจะให้เจ้าได้ตายแบบร่างกายสมบูรณ์ เซียนโลหิตเมี่ยเฟิงกล่าว จางลั่วเฉินกล่าว ตอนนี้คนที่คุมสถานการณ์นี้อยู่ก็คือข้า นี่คือน้ำเสียงที่เจ้าจะสร้างเงื่อนไขกับข้างั้นเหรอ ใครว่าข้าจะสร้างเงื่อนไขกับเจ้าล่ะ ข้าต้องการให้เจ้าตาย เซียโลหิตเมี่ยเฟิงไม่ได้สนใจว่าจูจิงอีจะเป็นหรือตายแต่เขาแค่กลัวว่าจะไปชี้แจงต่อซูซือเฟิงเชิงและอ๋องจงอิงไม่ได้เขาจึงได้กล่าวไปเช่นนั้น ในเมื่อจางลั่วเฉินไม่ปล่อยจูจิงอีมาเขาก็ไม่กล่าวอะไรออกมาอีกและแสดงรอยประทับหมัดโจมตีออกไปทันที ไม่กล่าวไม่ได้เลยว่าบุคคลระดับสูงอย่างแม่ทัพโลหิตสื่อสวรรค์จะต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ในขณะที่เซียโลหิตเมี่ยเฟิงโจมตีรอยประทับหมัดออกไป สิ่งแวดล้อมที่อยู่เบื้องหน้าของจางลั่วเฉินทั้งหมดก็เปลี่ยนเป็นสีแดง เมื่อเห็นเช่นนี้แล้วรอยประทับหมัดนั้นคงจะสามารถทำให้กฎฟ้าดินเกิดการเปลี่ยนแปลงไปได้เลย ห่างไกลออกไปสีหน้าของชิวหลันซานก็เปลี่ยนไปจนดูไม่ได้ รอยประทับหมัดที่เซียโลหิตเมี่ยเฟิงโจมตีออกมา แข็งแกร่งกว่าการโจมตีก่อนหน้านี้เป็นอย่างมากเกรงว่าหมัดนี้คงจะสามารถทำให้เขาบาดเจ็บได้เลย โครม จางลู่เฉินมองเห็นอันตรายแต่ก็ไม่ได้แสดงท่าทางหวาดกลัวออกมาเมื่อทั้งสองข้างของเขาคว้าไปด้านหน้าเขาแสดงพลังบิดเบือนมิติออกมาจนทำให้พลังรอยประทับหมัดของเซียโลหิตเมี่ยเฟิงเปลี่ยนทิศทางไปด้านข้าง มันผ่านข้างขวาของเขาไป เซียโลหิตเมี่ยเฟิงมีสีหน้าแปลกใจเขาไม่เข้าใจว่าหมัดของเขาทำไมถึงเปลี่ยนทิศทางไปได้ กระทั่งเขาเก็บหมัดกลับมาและยืนอย่างมั่นคงแล้วจางลั่วเฉินและชิงม่อเข้าไปด้านหน้าของทะเลสาบหยวนหูและพุ่งตัวเข้าไปทางเกาะอูหยวนในใจกลางทะเลสาบ ท่ามกลางทะเลสาบหยวนหูมีแค่คนสังหารที่หลงเหลืออยู่ของมหาเซียนแต่พวกเขากลับกล้าที่จะเข้าไป พวกเขาทั้งสองได้ถูกบีบบังคับคู่มือของพวกเขาคือเซียโลหิตเมี่ยเฟิง มีเพียงทางเลือกเดียวเท่านั้นที่เป็นไปได้ว่าอาจจะยังทำให้พวกเขามีชีวิตรอดต่อไปได้ จอมยุทธเผ่ามนุษย์เหล่านั้นไม่ได้สงสัยในฐานะของจางลั่วเฉินอีกแต่กลับคิดว่าพวกเขาวู่วามมากเกินไปการที่จะเข้าไปทะเลสาบหยวนหูก็ไม่ต่างจากการเข้าไปหาที่ตายเลย เห็นได้ชัดมากว่าเซียโลหิตเมี่ยเฟิงรู้ดีว่าทะเลสาบหยวนหูนั้นอันตรายเป็นอย่างมากเขาลังเลอยู่เล็กน้อยสุดท้ายแล้วเขาก็เลือกที่จะตามไป ล่วงเกินข้าแล้วมีแต่ตายสถานเดียวเท่านั้นไม่ว่าจะหนีไปไหนก็ไร้ประโยชน์ จางลั่วเฉินปลายตามองไปทางด้านหลังดวงตาของเขาฉายแววขำขันออกมานิ้วมือของเขาก็ชี้ไปตำแหน่งหนึ่งบนทะเลสาบ โครม พริบตาเดียวค่ายกลสังหารก็ถูกกระตุ้นขึ้นมา วังวนปรากฏขึ้นมาในทะเลสาบเซียโลหิตเมี่ยเฟิงอยู่ข้างๆวังวนนั้นพอดี สีหน้าของเซียโลหิตเมี่ยเฟิงเปลี่ยนแปลงไปอย่างรุนแรงเขาโคจรปราณเซียนในร่างกายอย่างรวดเร็วเพื่อที่ให้หลุดออกไปจากวังวนนั้น ทว่าในอากาศกลับมีสายฟ้าสายหนึ่งฟาดลงมามันโจมตีไปที่คอของเขาจนก่อให้เกิดบาดแผลที่น่ากลัวขึ้น โชคดีที่ร่างกายของเขาแข็งแกร่งมากเขาถึงสามารถรับมือกับการโจมตีเช่นนั้นได้ ไม่เช่นนั้นหัวและตัวของเขาคงจะแยกออกจากกันไปแล้ว เซียโลหิตเมี่ยเฟิงจ้องมองจางเฉินที่เข้าไปใกล้กับเกาะอูหยวนเรื่อยๆเขาคิดอย่างตกใจว่า ชายคนนี้ไม่ได้สัมผัสโดนค่ายกลสังหารเลยความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับค่ายกลของเขาทำไมถึงได้ยอดเยี่ยมขนาดนั้น หลังจากที่เขาได้รับบาดเจ็บไปแล้วเซียนโลหิตเมี่ยเฟิงก็ไม่กล้าตามต่อไปอีกเขากังวลว่าจางลั่วเฉินจะใช้บัลลังก์ของค่ายกลมหาเซียนจัดการเขาอีกครั้ง เซียนเผ่ามนุษย์ทั้งหลายต่างตกใจมากดวงตาของพวกเขาแทบจะถลนออกมา ชายคนนี้เป็นใครกันทำไมค่ายกลมหาเซียนที่หลงเหลืออยู่ถึงไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย แม้แต่เซียนโลหิตเมี่ยเฟิงยังเสียเปรียบขนาดนั้นความสามารถของชายคนนี้ยอดเยี่ยมไม่ธรรมดาเลยจริงๆมิน่าล่ะเขาถึงสามารถจับตัวเจ้าหญิงอีเอาไว้ได้ เซี่ยเฉิงกัดฟันแน่นเขากำหมัดแน่นสีหน้าของเขาดูไม่ได้หนักขึ้นไปอีกสุดท้ายแล้วเขาก็สำนึกได้ถึงระยะห่างที่แตกต่างกันเป็นอย่างมากของตัวเองและจางลั่วเฉิน ส่วนอีกด้านหนึ่งจางลั่วเฉินและชิงม่อก็ขึ้นไปบนเกาะได้สำเร็จแล้ว แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน